ดึงอยู่ครับตอนนี้ เอาดึงย่างคักเลยบาดนี้อื้อบาดนี้ ก็ดึงคักดึงแน่เถอะเนาะบาดนี้ อยู่บ่อยู่บ่ อยู่บ่ครับอยู่บ่นี่ หืมอะไร อยู่บ่ครับอยู่บ่นี่ นี่นั่นนั่นนั่น น่าผมผมมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว อือวันนี้อือนี่ครับเต็มเต็มครับเต็มเต็ม เข้าอ่ะ เดี๋ยวตัวยังไงเลยครับ ดอกนี้ครับมันมันครับดอกนี้ นี่ครับผมดอกนี้มันมันครับดอกนี้ เต็มเต็มครับ จัดไป สวัสดีครับวันนี้เฮา มื้อนี้เนาะครับ บรรยากาศยามแลงๆลม แน่จักหน้อยครับผม มื้อนี้เฮามา รอเบ็ดครับมารอเบ็ด เบิ่งว่าสิหมานบ่ครับนี่ครับ มาครับเฮามาลองเบิ่งบัดนี้ ว่าสิคือบ่ เอาครับบัดนี้เฮา มาลุ้นนำกันครับ ว่าสิคือบ่ เหยื่อขนมปังครับ เหยื่อขนมปังครับ เดี๋ยวเฮามาลุ้น ลุ้นไปพร้อมๆกันครับ ว่ามื้อนี้เฮาสิหมานบ่ เฮ้ยบัดนี้ ดึงแห้งแล้วครับ ดอกนี่ ดึงจวดเลยครับเดี๋ยว อยู่บ่อยู่บ่ อ้าว ดึงแล้วครับดึงแน่แล้วดึงแน่แล้ว อยู่บ่ครับ เบิ่งว่าเฮาสิหมานบ่ครับมื้อนี้ ยังอยู่บ่ครับนี่ เบิ่งท่าทางสิอยู่อยู่ครับเบิ่งท่าทางสิอยู่อยู่ตอนนี้ ครับ ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว ดึงเหยื่อเขาแล้วดึงเหยื่อเขาแล้ว อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ เบิ่งว่าสิเป็นยังไงครับ เล่นเหยื่ออยู่ครับตอนนี้ นั่นนั่นอู้ถึง อยู่บนนอนครับนี่ บ่อยู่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  บ่อย่างเดียวเขาเอาไม้เดียวเขาเอาไม้ เล่นเหยื่อครับซื้อๆครับว่าหัน โอ้ดึงแห้ง เล่นเหยื่ออยู่ครับ เดี๋ยวไปยังเขาเอาไม้เขา ลอยครับอันนี้เขา ลุ้นกันต่อครับอันนี้ ลุ้นกันแบบยาวๆครับอันนี้ มีดึงครับมีดึง มีดึงอยู่ครับมีดึงอยู่ เฮ้ยบัดนี้ ดึงแล้วครับดึงแล้ว ดึงยางแห้งเลยวังหัน เล่นเหยื่ออยู่ครับตอนนี้ เบิ่งท่าทางเหมือนเขากำลัง ตอดเหยื่ออยู่ครับตอนนี้ มีดึงครับมีดึงวันนี้โอ้ ดึงย่างคักเลยครับบัดนี้ อ้าววันนี้มีดึงอยู่ครับตอนนี้ หืมวันนี้ หืมวันนี้ ดึงคักแล้วครับตอนนี้ หืมวันนี้ มีสิทธิ์ลุ้นครับ มีสิทธิ์ลุ้นครับ มีสิทธิ์ลุ้นมีสิทธิ์ลุ้นครับมีสิทธิ์ลุ้น เอาไว้ในห้อง นี่นั่นนั่นนั่น น่าผมผมมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว อือวันนี้อือนี่ครับเต็มเต็มครับเต็มเต็ม เฮาอ่ะ เด็ตัวยังไงเลยครับ ดอกนี้ครับมันมันครับดอกนี้ นี่ครับผมดอกนี้มันมันครับดอกนี้ เต็มเต็มครับ จัดไป เบิ่งนี่ครับ ลุ้นกันแบบ ยาวๆเลยครับมือเนี่ย งามๆมาแล้วครับงามๆมาแล้วครับ เดี๋ยวเราเบิ่งนี่ครับอันนี้ นี่ครับผม รุ่นรุ่นใหม่เฮา รุ่นใหม่รุ่นใหม่ มีดึงวะครับบัดนี้ หรือว่าเงียบไปแล้ว มีดึงครับ ดึงไปสงสัย เหยื่อเบิดครับ เดี๋ยวเราเอาขึ้นมาเบิ่งครับ น่าจะเหยื่อเบิดวะครับนี่ น่าจะเหยื่อเบิดครับนี่ บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวเราเอาใหม่ครับ ของแท้ครับ นี่ของแท้ที่เรา ลุ้นอีกเบิ่งครับบัดนี้ นี่ครับผมเรียบร้อยครับบัดนี้เรา เบิ่งครับบัดนี้ ลุ้นไหมครับเรา ลุ้นไหมครับ ดึงแล้วครับ ดึงแล้ว มาดึงไว้เลยครับ โยนลงไปวางหันหนึ่ง ก็ดึงแล้ว นั่นครับ ดึงอยู่ครับ ดึงอยู่ตอนนี้ อ้าว มีสิทธิ์ลุ้นนะครับแบบนี้ ดึงแล้วครับดึงอยู่ดึงอยู่ตอนนี้ ดึงเหยื่อเฮาอยู่ตอนนี้ ฮะดึงไปแล้วดึงไปแล้ว ดึงไปแล้วครับ ลุ้นๆครับฮึไปนี่ ดึงยังไงเลยครับ ดึงแล้วครับดึงแล้วตอนนี้ ดึงเหยื่อเฮาอยู่ตอนนี้ เบิ่งว่าสิอยู่บ่ครับนี่ เบิ่งว่าสิอยู่บ่นี่ ดึงอยู่ครับเดี๋ยว เล่นเหยื่อเฮาอยู่ครับตอนนี้ ลุ้นๆไปนำกันครับ ว่าสิอยู่บ่อยู่ครับ เหยื่อหลุดบ่น้อครับบาดนี้ เหยื่อหลุดบ่ครับนี่ ย้อนคักย้อนแน่แท้บัดนี้ ยังยังครับยังยังยัง ยังบ่หลุด นึกว่าแต่ เหยื่อหลุดเนาะครับ ยังบ่หลุดยังบ่หลุด เบิ่งว่าสิหลุดบ่ครับนี่ เหยื่อเฮาหลุดบ่น้อนี่ เบิ่งก่อนครับ อ้าวครับอยู่อยู่ครับอยู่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  อยู่อยู่ อ้าววันนี้ โอ้ยดึง เหยื่อเฮาเนาะครับ บ่หยังเดี๋ยวเฮาเอาใหม่เดี๋ยวเฮาเอาใหม่ ดึงเหยื่อเฮาเนาะ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวเฮาเอาใหม่ ดึงอยู่ครับตอนนี้กำลังดึงเหยื่อเฮาอยู่ ดึงแล้วครับดึงแล้วครับตอนนี้ ลากเหยื่อเฮาอยู่นี่ ลากเหยื่อเฮาไปแล้วบัดนี้ เบิ่งว่าสิอยู่บ่ครับ ลากเหยื่อเฮาอยู่ตอนนี้ เอาบัดนี้ครับ โอ้ย บ่อยู่ครับบ่อยู่บ่อยู่ ลากเหยื่อเฮาเนาะ เอาไหมเอาไหม เอาออกครับเอาออก นี่เฮาเอา เหยื่อใหม่ครับเดี๋ยวเอาเหยื่อใหม่ เดี๋ยวปั้นเหยื่อจักหน่อยก่อนครับ เริ่มได้ที่แล้วครับตอนนี้ เหยื่อใหม่เดี๋ยวเราเอาเหยื่อใหม่เนาะครับ เอาครับบัดนี้เฮา ลุ้นต่อครับบัดนี้ ลุ้นต่อกันแบบยาวๆเลยครับ เบิ่งว่าสิหมานบ่ครับบัดนี้ ดึงแล้วครับดึงแล้วดึงแล้วตอนนี้ เอาลงไปว่าหันก็ดึงแล้วครับนี่ ดึงอยู่ครับตอนนี้เฮา ลุ้นกันแบบยาวๆเลยครับเนี่ย มีสิทธิ์ลุ้นครับ เล่นเหยื่ออยู่ครับโอ้ ดึงยางแห้งเลยครับ อือบัดนี้ดึงคักลากคักลากแน่ซะเนาะครับบัดนี้ อือบัดนี้ ลากคักซะเนาะบัดนี้ ลากแล้วครับลากแล้ว ลากแล้วครับลากแล้วตอนนี้ ลากเหยื่ออยู่ครับตอนนี้ อยู่บ่ครับอยู่บ่ เหยื่อหลุดบ่ครับ เหยื่อหลุดครับเหยื่อหลุด โอ้ดึงคักว่างหันเนาะครับ ดึงจนเหยื่อหลุด เดี๋ยวเราเอาใหม่เดี๋ยวเราเอาใหม่ เริ่มมาแล้วครับตอนนี้ ตอนตอนค่ำๆนะครับเริ่มมาแล้ว เอา ลุ้นไหมครับลุ้นไหม เดี๋ยวขอเวลา เอาเหยื่อจักแป๊บหนึ่งกันครับผม ตอนนี้กำลัง กำลัง แต่งอยู่เนาะครับนี่ครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้น ลุ้นกันไหมครับบัดนี้ ลุ้นกันแบบยาวๆเลยครับบัดนี้ เริ่มดึงแล้วครับเริ่มดึงแล้ว บางครั้งก็เหยื่อเบิดเนาะครับ ดึงอยู่ครับตอนนี้ เอ้า ดึงย่างคักเลยบัดนี้ อื้อบาดนี้ คือดึงคักดึงแน่เถอะเนาะบัดนี้ อยู่บ่อยู่บ่ อยู่บ่ครับอยู่บ่นี่ หืมอันนี้ อยู่บ่ครับอยู่บ่นี่ ดึงล้อครับดึงล้อเงี้ยเบิดครับเงี้ยเบิดโอ้ดึงครับดึงแน่เนาะครับ เอาไหมเอาไหมเอาไหม นี่ครับ ดึงไปแล้วครับดึงไปแล้วครับดึงไปทางคุณแล้วครับ ดึงแล้วดึงแล้วมีสีรุนแท้ๆครับแบบนี้ ลากเบ็ดป่ะครับนี่ ลากเงี้ยเฮ้าป่ะครับนี่ ลากเงี้ยเฮ้าเนาะครับ ให้เฮ้ารุ่นต่างโดนนะครับลากเงี้ยเฮ้า เงี้ยเบิดแล้วครับบาทเนี่ย มืออื่นเฮ้าค่อย มาลุ่นไหมเนาะครับมือนี้เฮ้าก็ได้อยู่ครับมือนี้ อย่างน้อยเฮ้าก็ได้ แต้มหนึ่งอยู่ครับมือนี้ อย่างงามเลยครับ นี่ครับ นี่เฮ้า หนึ่งแต้มนะครับมือนี้ งามอยู่ครับนี่ ตัวกำลัง งามๆเลยครับนี่ ไปเฮ้าไปนี่กลับบ้านครับ มือรุ่นเฮ้ายังค่อยมารุ่นไหมครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมมารุ่นนำกันตั้งแต่แดดออกจนว่าแดด บ่มีแล้วนะครับผมขอบคุณครับ